เผื่อเต็งต่ำไว้ด้วย
เสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาคู่ที่สี่ในสายสนามเอ
<laughs> เอาละครับสวัสดีน้องตอง จากชมรมสิงห์เท่าเนี่ยครับเกมในรอบสิบหก
ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้ว
เข้าแปด
สายเอลงสีตั้งประเสริฐ
คู่ที่สี่คู่สุดท้ายของสนามหนึ่งนะครับเพราะว่าแยกกันตัดทั้งสองสนาม
ไกสอนบีและก็บึงบัวคอนกรีตรอแล้ว
จบจากคู่นี้จะเป็นรอบแปดทีมสุดท้าย
รออีกหนึ่งทีมในสายเอในสนามเอ
ลูกหวายจะได้เสิร์ฟก่อนครับ
เป็นการพบกันระหว่างทีม วุ่นวายฟิล์มในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าอ๊อฟลพบุรี
ขณะที่สนามบีตอนนี้มีดาเปียเอ รุ่งทุ่งหลวงเอ็กเอ็กรองเอ
ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้ากล่องดำ ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าตาล ล๊อตโตเนี่ยแหละครับ
เอาละครับลูกนี้ฟาดไม่ได้ก็ต้องหยอด
พบกับทีมลูกหวาย ตอนนี้หน้าขวาทำก็เป็นเจ้าเบสนะฮะตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าเติ้ล
เป็นแต้ม
ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าดินเอาละครับเกมเริ่มแล้วฮะใครจะได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปไม่มีที่ยืนให้คำว่า
หวายเสิร์ฟ
ผู้แพ้นะครับ
แต่ว่า
ม้วนเสือกลับบ้านสถานเดียวไม่มีโอกาสให้ท่านได้แก้ตัวแล้วนะฮะ
ดูแล้วน่าจะออก
แล้วในรอบลึกๆก็จะเหลือแต่ระดับฝีมือแล้วนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเท่าเปลี่ยนมาทางวุ่นวายฟิล์มครับจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าดิน
ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่โยน้องชายแล้วก็น้องงามนะครับที่ให้การสนับสนุนร่วมแข่งขันขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาละครับจังหวะนี้เสิร์ฟเป็นแต้มให้ ทีม
เป็นข้ามฝั่งกันไปฝั่งโน้นนะครับไม่ได้ส่งน้อยน้องชายเดินทางปลอดภัยทั้งนักกีฬา
ลูกหวาย สวัสดีครับจันจิ้วสวัสดีครับน้องจิ้วน้องจิ้ว
ขอบคุณขอบคุณเลย
แล้วก็ โค้ชด้วย
หนึ่งต่อสองครับมาดูฮะเจ้าตาล
ขอบคุณนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันงานบุญบ้านเรา
เคาะไปเบาๆหน้าขวาเจ้าเบสยังเปิดได้อยู่ครับสวมหัวหน่อยๆลึกลูกนี้โอ้แต่ว่า
มีงานการก็ติดต่อมานะครับ
ลึกล้นมาแล้วเป็นแต้ม
ตอนนี้คะแนนก็ยังไม่ห่างนะครับลูกหวายจะได้ส่งคะแนนอยู่ที่สาม สามหนึ่งนะครับ
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่ง ตัดยอดหน้าซ้ายเอาละครับ
หยอดจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
หลอกทันแต่ว่าจังหวะหลอกลูกมันกระเด้ง
มีดิ้นนิดหน่อยครับเจ้ากล่องดำ โอ
เออ
ไกลหนีตัวไม่ทัน
้ เอาละครับเปิดไม่ได้นะฮะตัดยอดดีมากครับเจ้าดิน
ตัวไม่ทันไม่เด้งขึ้น
ก็ไปชมในเพจ
แต้มตามอยู่หนึ่งต่อสี่ครับงานเข้าแล้วฮะวุ่นวายฟิล์ม
ตะกร้อภูธรเขตสองแคว
เจ้าตาล
ถ่ายทอด
เอา
ไปที่ช่องซ้ายลูกนี้
ไลฟ์สดตลอดนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ติดตามชมได้
เอาละฮะขยับเขยื้อนเคลื่อนแต้มมาอีกนิดนึง
วุ่นวายฟิล์มพิษณุโลกบอกคุณมีผมมา
สวัสดีครับน้องมาร์ค
ครับ คุณมาผมก็ไปแล้วครับ เรียกว่าแลก ใส่กันคนละลูกคนละที
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสอง
ลูกหวายเสิร์ฟ
นับจากนี้เป็นต้นไปมีแต่มันกับมันนะครับแม่ลูกนี้ลูกนี้ตามฉีก
อ๋อนะฮะลูกนี้เจ้าดินเสิร์ฟออกไปไกลเลยครับ
ออกข้างแต่ว่าฉีกมากไปหน่อย
เป็นแต้มของวุ่นวายฟิล์ม
ลูกหวาย เสิร์ฟฉีก ฉีกทุกความมัน
วุ่นวายจะได้ เสิร์ฟ
แต้มอยู่ที่สามต่อสี่ยังตามอยู่นะครับวุ่นวายตัดยอดด้านซ้ายเจ้าเติ้ลงัดขึ้นมาแล้วชงห่าง
ขอบคุณทีมงานทุกคนทุกท่านแหละครับ แก่แล้วตีทักท้ายคอร์ดมา
โอ้เจ้าเบสครับจะเตะจากท้ายคอร์ดไม่ได้
นี้ตาม
ลอยไปแล้วแต่วัดเหลี่ยมตะกร้อไม่ได้เพราะว่า
แล้วฮะลูกมันไกลครับ คุณมนัสเด่นพรมสวัสดีครับ
พุ่งมาไกลเหลือเกิน พยายามแก้ไขสุดความสามารถแล้ว ขวาตัวทำของลูกหวาย
หืม
เอาลูกนี้ฟาดเต็มข้อบล็อกไม่อยู่แล้วครับ
สวัสดีครับพี่หมวดทูลจันต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ หืม อะไรมันดัง อืมขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวนะ มาห้าแต้มอยู่ที่ห้าต่อสี่เจ้าตาลเสิร์ฟลูกนี้เราไม่ต้องรับแล้วครับทัดเน็ตเราลงตรง
โอ้ลูกนี้ ยิกเน็ตอย่างสวย
แถบขาวเลยนะฮะโอ้โห
เอาละครับคุณวายพิษ ทีมพิษณุโลก
เอ่อ เดี๋ยว
ไม่ได้พลิกล็อกแต่ว่าพลิกเน็ต
<laughs> พี่หมดทุนบอกว่าแอดมินภาคเยอะหน่อยครับสนุกเหมือนถ่ายตะกร้อและห่วงที่ลำปางไหมครับอืมสนุกอยู่ครับแข่งอยู่ไสครับ
ถือว่าแต้มยัง
แข่งอยู่ไสแข่งที่วัดบึงบัวใน ตำบลบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
เสิร์ฟลูกนี้แม่
โอ้
เรียกเน็ตมาเลยทีเดียว
เกลือ เกลือจิ้มเกลือแล้ว
คุณทำได้ผมก็ทำเป็น ลูกหวายบอก ไม่รู้บอกใคร
ลูกหวายก็คงน่าจะบอกวุ่นวายฟิล์มแหละครับ วุ่นวายฟิล์ม
แต้มตอนนี้ที่หกต่อห้าครับบุญวายฟิล์มยังนำอยู่หนึ่งแต้มเจ้าตาลไปที่ช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่เจ้าดิน
เดี๋ยวก็คงจะต้องบอกลูกหวาย ว่ารับจับแล้วก็
ชงเองแล้วครับเจ้าเบส
ขึ้นลูกนี้
โอ้ เนี่ยนะครับจังหวะชงเองเตะเองแล้วมันลำบากนิดนึงนะฮะ
ไม่เต็มเท้า
ยกเองชงเองแล้วมัน
เตะออกหลังไปครับเป็นแต้มของ
จับจังหวะตัวเองไม่ได้
วุ่นวาย
กดไม่ลงครับ
วุ่นวายฟิล์มก็
เสียแต้มให้กับทางด้านวุ่นวายไป
สปอนเซอร์ส่งแข่งก็เป็นพี่พันธ์นะครับพี่พันธ์ อาจจะมีร้านประดับ ติดฟิล์มนะครับร้านประดับยนต์นะฮะถ้า
ขอบคุณทีมงานแก๊งบุรพลนะครับช่วยอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านในงาน
ที่พิจิตรก็จะชื่อร้านพันฟิล์มนะครับถ้าพิษณุโลกก็จะชื่อวุ่นวายฟิล์มนะฮะ
วัดบ้านเรา
ขอบคุณทุกคนเลยทั้งหญิงและชาย
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเจ็ด
ทีมงาน
แม่
ลูกหวาย
แก๊งขวดแม่
ครัว
ยังตามอยู่สองแต้มเจ้าดินว่าไงครับช่อง
ครัว
ลูกนี้
ขวาเอาแล้วครับ
โอ้ย
เอส
ไม่ต้องขยับไม่ต้องได้เปิดกันแล้วฮะ
แรก อาจจะเป็นเอสแรกของลูกหวาย
โอ้โห สวยงามครับลูกนี้
วางลงตรงจุดเกรงใจ
เอาละครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหก เจ้าตาลไปที่ช่องขวาลูกนี้
ลูกนี้
โอ้กรรมการบอกว่าออกหลังนิดนึงครับ
นิดเดียวครับกดไม่ลง
เป็นแต้มของลูกหวาย
จากมุมนี้ใกล้เคียงนะครับ
ไก่เคียง
นะฮะเจ็ดเท่า
แต่ว่าออก
ครับอาจารย์ต้นว่าไงเอ่ยอาจารย์ต้นคอมเมนต์มาว่าทีมที่เต็งมีทีมไหนบ้างครับ เสื้อดำคุ้นๆเสื้อดำคุ้นๆเดี๋ยว พี่หมดทุนบอกเสื้อดำคุ้นๆเอ่อ
ยอดมามองได้
อ๋อ
ยกตีตีได้แต่ว่ายังลองได้ เป็นจังหวะบุกของวุ่นวายและทำได้
เจ้าออฟครับเจ้าอ๊อฟลพบุรีฮะพี่ตูน
บอกแล้วบอกแล้ว
ทีมเต็งแหละครับจันต้นทีมเต็งก็จะมีไกรสอนราชสีห์สองทีม
อาศัย ขายาวเกี่ยวขึ้นแล้วก็ฟาดนะครับ
แล้วก็ทีมบึงบัวคอนกรีตบึงบัวคอนกรีตก็จะมีเจ้าต๋องเสือโหย เจ้า นาวินแล้วก็โจหานปีชาคือรหัสแล้วก็อัศดินวงโยธา ส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะเป็น
ยอด เปิดลูกแรกได้ยกมาหัวเสาลูกนี้
เดี๋ยวนะ ชุดสีม่วงทีมลงสีตั้งประเสริฐอ่าลงสีตั้งประเสริฐ
ลูกนี้
ที่
พยายามจะ
จะมีเจ้าซีแมนเจ้าซันนี่แล้วก็เจ้าแก๊ปสายฟ้าอ่าสี่ทีมเนี้ย
พยายามจะแตะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ไปเจอ น็อกกันรอบไหนซะก่อนนะ อ่า ถ้ารอบแปดไม่เจอกันนี่บอกได้เลยว่าเข้าสี่ทั้งหมดแน่ฮะแต่ ทางฝ่ายจัด เขาใช้การจับฉลากทุกครั้งนะครับเมื่อเข้าไปรอบแปดต้องไปจับอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าจับทุกครั้งเลยนะครับไม่มีการมาไขว้อะไรฮะ
มา ที่สูสีแล้ว
ก็ต้องเสี่ยงดวงกันนะครับ
ฝั่งทิศเหนือเป็น ลูกหวายฝั่งทิศใต้เป็นวุ่นวาย ส่วนข้างสนามวายวุ่น
แต้มตัวนี้อยู่ที่เจ็ดต่อเก้าครับยังตามอยู่สองแต้ม
ไม่รู้จะเชียร์ใคร
เอาละครับเจ้าตาลยังเปิดได้อยู่ครับ
เปิดได้ ยก
ลอยเลยลูกปิวละล่องลูกนี้นี่แหละครับอ๊อฟลพบุรี
นี่ที เอา ตัดบล็อกกระดอนออกไป
เนี่ยฮะสูงยาวเข่าดี
ถูกคู่อีกคู่หนึ่งเลยนะครับ
เตะทัดบล็อกล็อกแต้มให้ทีมวุ่นวายฟิล์ม
ดูว่าใครจะนิ่งใครจะแม่นใครจะเหนียว หนึ่ง นิ่ง แน่นเหนียวหนัก แต่มีสามสี่อย่างนี้จบ
สายลูกนี้
ลูกแรก
เอา
เนี่ยนะครับโอ้
ไม่ได้
แล้ว
โห
เอาแล้วลูกเสิร์ฟเริ่มเข้าแล้วเรียกว่าลูก
ทัดเน็ตแล้วมันออกสายสุดในรับยากฮะ
แบ็คของวุ่นวาย
เอาละครับหมดเวลานอกฮะตอนนี้แต้มตามอยู่เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับทีมลูกหวาย
ลูกหวายเสิร์ฟ
เจ้าดินเสิร์ฟไปที่ช่องขวาเจ้าตาลยังเปิดได้อยู่ครับเจ้ากองดำไล่ชงไปหน้าตะข่ายให้เจ้าอ๊อฟลพบุรีโอ้โหจังหวะนี้เตะไม่ข้าม
เปิด โอ้โหลูกนี้หัก มากไปหน่อยครับไม่ข้าม
เป็นแต้มของลูกหวาย คุณวัดซีวิกสวัสดีครับ
ว่าลูกมุดแล้ว
พี่มานพสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นช้าไปหน่อย
แต้มขยับมาที่สิบเอ็ดต่อแปดเจ้าตาล ลูกนี้ช่องขวาเปิดไม่ค่อยดีครับไล่ชงมาต้องแก้ไข
พอด้านไม่ดีต้องแก้ไข
แต่จังหวะแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามครับเจ้าเบส
แก้ไม่ได้เป็นแต้มของวุ่นวาย
เอา โอ้โห สนามปีก็ใส่กัน
สนามโน้นคู่ขี้สูสีทุกคู่สามเซตทั้งทุกคู่โอ้
แต้มตัวนี้ตามอยู่แปดต่อสิบสองครับ
อาถรรพ์อะไรเช่นนั้น
ทีมลูกหวายจะเสิร์ฟโดยเจ้าดิน ช่องขวาฮะออฟลพบุรีเปิดลูกนี้ไม่ดีแล้วครับเอาละครับเป็นแต้มของลูกหวาย
มีเสิร์ฟโอ้โห ลงได้หัวแต่ว่าเสิร์ฟไม่ขึ้น เรียกว่าลูกก้ำกึ่งระหว่างหัวกับระหว่างเข่า
สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับ สารวัตรพระสวัสดีครับคุณสุรพงษ์บุญพรมสวัสดีครับ
ไม่รู้จะเล่นลูกไหนดี
ก้มไม่ทัน
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเก้า เจ้าตาลตัดยอดหน้าซ้ายเจ้าเติ้ลงัดขึ้นมาแล้วลึกแบบนี้อาแล้วครับอ๊อฟลพบุรีตีหัวจังหวะเดียวครับ
หัวกับเท้า อะไรดีกว่า
บอกว่าชั่วโมงนี้ขอแต้มพอฮะ
ดูแล้วว่าน่าจะเป็นจีหัว
พี่พันธ์สั่งมานะครับ <laughs>
ในสนามเซปักตะก็เอาเท้ายันหัวนี่ไม่เคืองกันนะแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกนี่เป็นเรื่อง
โอ้โห มึง มีงานเข้า
เจ้าดินมาที่หน้าซ้ายโอ้โหเอาแล้วครับ
เอาละครับเอาแล้วจีไปทางด้านซ้าย
จังหวะนี้เจ้ากล่องดำเปิดไม่ดีแล้วฮะ
เรียกว่าตัวชงแล้ว
ซ้ายสุดแบบนี้เปิดยากครับ
เรียกว่าอัดซ้าย อัดซ้าย
แต้มขยับขยื่นมาแล้วฮะสิบต่อสิบสาม เปลี่ยนมาทางวุ่นวายฟิล์มจะได้เสิร์ฟครับแต้มขึ้นนำอยู่ที่สิบสามต่อสิบมาดูฮะเจ้าตาลลอตโต้หรือว่าเจ้าตาลจิรพงษ์อาสว่าง จะเสิร์ฟไปทางไหนตัดหยอดหน้าซ้ายอีกแล้วโอ้โห
เอาแล้วครับลูกนี้หยอดได้สวยงามครับ
เหมือนจะอ่านออก
หมายเลขสามของลูกหวายมาเกี่ยวเก็บไม่ขึ้นนะครับ
อ่านได้แล้วฮะเจ้าตาล ว่าจังหวะจุดบอดอยู่ตรงไหนครับโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นแท่นแล้วครับในเซตแรก สำหรับทีมวุ่นวายฟิล์ม จะปิดได้หรือไม่ได้ครับสี่ match point เปลี่ยนมาทางทีมลูกหวายจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าดิน เอาละฮะปิดเลยไหมหรือยังปิดไม่ได้โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องปิดแล้วครับ
เอาครับเสิร์ฟไม่ข้าม เซตแรก
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เป็นของ
เซตแรกก็เป็นของทีมวุ่นวายฟิล์มเอาละครับเกม
วุ่นวายฟิล์ม
บอกว่าถ้าเกมตัวเองได้ดีเหมือนกับเซตแรกก็ได้ลุ้น
ในเซตที่สองกำลังจะเริ่มนะฮะตอนนี้ทีมลูกหวายเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายเนี่ยแหละครับส่วนทีมวุ่นวายอยู่ในฝั่งตรงข้าม
เอาละครับ
เซตแรกก็เป็นของวุ่นวาย
แรกเสิร์ฟติดเน็ต เสียง
ต้องมาดูกันต่อครับคู่นี้ถือว่า
เอเสียงพาเสียงกรีดมาแล้วนะครับ
ชื่อชั้นฝีไม้ลายมือไม่ห่างกันนะฮะไม่ห่าง
ลูกหวาย หนึ่ง
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ลูกหวายขึ้นนำก่อนนะครับในเซตสองเคาะไปเบาๆลูกนี้เอาแล้วครับเปิดนิ่งชงนิ่งครับอ๊อฟลพบุรี
ศูนย์ เปิดเท้าซ้ายชงด้วยเท้าขวาเตะ สะบัดด้วยเท้าขวาไม่พลาด
เอาแล้วครับปัดทัดบล็อกเจ้าเบสออกไปเป็นแต้มให้วุ่นวายฟิล์ม
เอาแล้ว
แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า
หนึ่ง หนึ่ง
อ่าช่องขวาสุดแบบนี้แล้วทัดเน็ตด้วยครับ
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ดัดหลัง นะครับ
ไม่ต้องได้เปิดกันแล้วฮะ
ผู้เล่นทางด้านขวาหมายเลขสี่
เสิร์ฟดีนะครับจังหวะนี้เจ้าตาลลอตโต้
ลงอย่างสวยงามครับ
ครับ สารวัตรพระบอกว่าขอบคุณมาก ครับ
หนุ่ม
สวัสดีน้องเอ็ดด้วยนะครับชาคริสศรีนรัง
หนุ่มสองแควเจอกับ ไอ้หนุ่มมะขามหวาน ดูว่า สองแควจะไป หรืออย่างไร
เอาแล้วลูก
เจ้าดิน
มะขาม
จังหวะนี้เจ้าดิน
นี้
หวาน
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
หวานเจี๊ยบหรือเปล่า
เน็ตขอบบน
สวัสดีเสร็จต้อมรถตู้ด้วยครับพะเยาสุรภา เจ้าตาลโอ้โหพยายามจะมาหน้าซ้ายแต่ว่าลูกไม่ข้าม
เอา เห็นลูกหวายทำวุ่นวายฟิล์มก็ต้องทำตาม ไม่เอาเปรียบกันครับ อ่ะนะครับสวัสดีครับท่านผอ.สศิภา
นี่ครับผอ
ผอ.โรงเรียนบึงบัวพิทยาคมที่ให้การสนับสนุนในเรื่องสี ทำสนามเซปักตะกร้อ
แถวหน้าร้อนนะพอ แถวหน้าร้อน
โอ้นั่งนานจะร้อนหน่อยนะครับมีอีกสักสองถังไหม
ลูกนี้เจ้ายินเจ้าดินตัดหยอดซ้ายครับยังได้อยู่
จะไปทาที่บ้าน
ยกแล้วลูกนี้
วุ่นวายฟิล์มอ๊อฟ ลพบุรีเตะเต็มข้อล่อเต็มแข้งเขาแล้วฮะ
ต้องขอบคุณที่
วางวงตีลงไปไม่เหลือ
มาถึงรอบนี้
วุ่นวายตัวทำ
ไม่ผ่อนกันแล้วครับไม่เลี้ยงกันแล้วฮะเลี้ยงไม่ได้ครับเลี้ยงแล้วอันตรายครับ
ดีทำได้ทำไป
ทำไม่ได้ก็เสียแต้มแล้วครับ
เอาชนะให้ได้ชนะขาดก็ขาดไปเลยนะครับไม่มีการมาหยอดแยกครับเพราะรอบนี้เป็นรอบน็อกครับ
สี่ต่อสอง
ช่องซ้ายลูกนี้สวยงาม
โอ้ เอาแล้ว
เรียกว่าอ่านพลาด
เป็นแต้มให้วุ่นวายฟิล์มครับเริ่มขยับหนีไปแล้วฮะ
อ่านว่าลูกนี้ออก
ห้าต่อสอง เปลี่ยนมาทางทีมลูกวายครับ
จะเป็นไปตามที่โพ
แต้มตามอยู่สองต่อห้า
หรือว่าเหล่าบรรดาเซียนคาดหวังไว้
จะได้เสิร์ฟโดยเจ้าดินนี่แหละครับ
ไม่
นะฮะ
จะเป็นไปตามคิด
ไปช่องไหนเจ้าดิน
หรือว่าล็อกจะถล่มหรือจะยังไงยังดูนะครับ
จะเอายังไง ลูกนี้ต้องได้แต้มนะครับ ทัดเน็ตหน่อยๆเรียบร้อยครับ
โอ้โหลูกนี้ พอโยนเข้าก็
เอ่อ ลุงพจน์คอมเมนต์บอกว่าทีมลูกหวายคู่หน้าใส่เสื้อใครคู่หน้าใส่เสื้อปูปานครับ <laughs> ทีมลูกหวายแต่คู่หน้าใส่เสื้อปูปานนะครับลุงพจน์
เสิร์ฟเข้าเช่นเดียวกัน ไหว
ลูกนี้
ขวาลูกนี้ออกไปนิดนึงครับเอาละฮะเป็นแต้มของ
เคยได้หนึ่งแต้มเลยจะเอาไหมจุดอีกเที่ยวหนึ่งครับแต่ว่าออกไป
ทีมลูกหวาย แต้มขยับตามมาแล้วฮะสี่ต่อห้าเอาละครับช่องว่างเหลือนิดเดียวฮะ อยู่ที่ว่าจะทันหรือไม่ทันครับ
แต้มยังไม่ห่างนะครับ
สวัสดีน้องเชษฐ์ด้วยนะครับ
ตามหลังอยู่หนึ่งแต้ม
เสียเชษฐ์หลงฝูงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สี่ต่อห้า
เจ้าดินพยายามจะไปหยอดหน้าซ้ายแต่ว่าโอ้โหออกข้างไปเยอะครับเป็นแต้มของวุ่นวายฟิล์ม
นี้ โดนไม่เข้ากะจะหยอดด้วยแต่ว่าลูกออก
เปลี่ยนมาทางวุ่นวายฟิล์มครับจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าตาล ล๊อตโตหรือว่าเจ้าตาลจิรพงษ์อาสว่าง ตัดหยอดหน้าซ้ายเจ้าเติ้ลงัดขึ้นมา
เท้าขึ้นมาแล้วก็
แล้วชงให้เจ้าเบสต้องแก้ไขข้ามไปแล้วลูกนี้เจ้าตาลเจ้ากล่องดำชงให้เจ้าออฟลพบุรีก็เรียบร้อยสิครับเนี่ยนะฮะ
เปิดชงเท้าขวาไปแล้วก็ใส่ด้วยเท้าขวาสิครับ ไม่พลาด
โอ้โหอย่าผ่อนอย่าแผ่วนะครับอย่าหลุดอย่าล้นนะฮะอันตรายครับในเวทแบบนี้
ที่ทางด้านของลูกหวาย
คุณ
ตีบล็อก
วรเมธ
แก้ไขแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วุ่นวายไม่เล่นด้วยนะครับหวานหวาน ชอบคบขม
เอ่อตอนนี้ทีมลูกหวาย
หักลงไป ได้แต้ม
มีการเปลี่ยนเอาตำแหน่งหน้าซ้ายชงเอาเจ้าเติ้ลออกนะครับ
หวายบอกดูแล้วแต้มมันจะห่างไปเรื่อยเพราะว่าเซตนี้ต้องมาต้องเปลี่ยนตัวทัน
แต่ว่าน้องที่ลงมาผมจำชื่อไม่ได้ต้องกราบขออภัยครับ มีครับมีมี
หรือว่าตัวชง
กี่ชั่วโมง <laughs> ได้เลยแหละ วางไว้นี่ก็ได้วางไว้นี่ก็ได้
เปิดลูกนี้ ตีแก้ไข
โอ้โหเตะ
ติดบล็อกขัดดอนออกข้างสนามไปเป็นแต้มของวุ่นวาย
วางไว้นี่กันในสันนี้อ่าโอเคโอเคครับครับเดี๋ยวดูให้
ไม่รู้ไม่รู้
ตอนนี้ทีมลูกหวายมีการเปลี่ยนเอาอาร์ตบ้าไปไหมครับอาร์ตบ้าไม่ได้มาฮะ เอาเจ้าทัดนะครับมาอยู่ตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขสี่เนี่ยแหละฮะ
เอาแล้วลูกนี้ไปจุดเกรงใจจุดที่สำคัญเลยครับ
ยัดซ้ายแบ็คก่อน
ซ้ายกับขวาเลยยัดไป
แต้มตัวนี้ตามอยู่สี่ต่อเก้านะครับทีมลูกหวาย โอ้โหค่อนข้างห่างนะฮะถือว่าห่างครับถ้าตามแบบนี้
เอาแล้วครับลูกนี้เสิร์ฟไปข้าม
เราเสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้ก็งานเข้าแล้วครับ เป็นแต้มให้วุ่นวายฟิล์มขยับเขยื้อนเคลื่อนหนีไปแล้วฮะสิบต่อ
แต้มของวุ่นวาย
เอาแล้วครับ
ห้า หนึ่ง
วุ่นวายจะได้เสิร์ฟแต่ว่าลูกวาย
สิบต่อสี่ขออภัยนะครับสิบต่อสี่
ต้องเปลี่ยนตัวมาใหม่
เจ้าตาลมาชี้ช่องขวาลูกนี้ จุดเกรงใจแบบนี้ไม่ต้องได้เปิดกันแล้วครับเป็นแต้มให้วุ่นวายฟิล์มเอานะครับเราเริ่มมองเห็นวี่แววในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วครับ มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นแล้วฮะงานนี้ แต้มตามอยู่สี่ต่อสิบเอ็ดครับลูกหวายไหวไม่ไหวทันไม่ทัน
สี่ ต่อ
เอาละฮะช่องขวาอ๊อฟ
นี้
ลพบุรีเปิดไม่หลุดชงเองเตะเอง
ยังลองได้ชกเองชกเอง
เรียบร้อย
เอา
กินเอง
ครับ โอ้โหเอานะฮะยังพลิ้วอยู่นะครับนี่เป็นตัวเตะสี่สิบป้ายแดงเลยนะครับ
แล้วก็ ได้กิน
เอาละครับ
สำหรับเจ้าอ๊อฟ ลพบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำแหน่งหน้าขวาทำของวุ่นวายฟิล์ม
เดี๋ยวสักครู่ครับ ลูก
ทเวทคู่หน้าสี่สิบนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับอยู่ต้นๆเลยนะสำหรับอ๊อฟ
วาย สี่
ลพบุรีครับแต่วันนี้มาเตะในเวทโอเพ่นฮะ เจ้าตาลหยอดที่หน้าซ้าย
ย้อนลองได้เอาแก้ไขไปเป็น
งัดมาแล้วแก้ไขข้ามไปแบบนี้มีตังทอนไหม
เกมลุกของทางนั้นวุ่นวายใส่แล้ว
เรียบร้อยครับ
ใส่ที่ บล็อกดี
อืม
โอ้เรียกว่าใส่แต่ว่าบล็อกติดลงไป
อ้าว
มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีน้องเฟรมครับ โอ้โหแต้มค่อนข้างห่างฮะ ตามอยู่สี่ต่อสิบสาม เจ้าดินไปที่ช่องซ้ายเจ้ากองดำครับเปิดชงให้อ๊อฟลพบุรี
เสิร์ฟลูกนี้ไป เปิดลูกแรกได้ ยกการคอ
เนี่ยนะครับ
หวัดหวัดอย่างนี้ชอบเหลือเกิน
เรียบร้อยครับเปิดนิ่งชงนิ่งแบบนี้ไม่เหลือฮะ
ตัวทำของวุ่นวาย
เอาละครับแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อย
โดยการ
เตรียมเช็คบิล ปิดเซตปิดแมตช์เช็คบิลเข้ารอบแปดเป็นทีมสุดท้ายในสนามหนึ่ง สายลูกนี้ยังเปิดได้อยู่เอาละครับชงห่าง
เปิดลูกแรกพอได้ ยกขมหน่อยต้องแก้ไข
เจ้าทัดเตะแก้ไขออกข้างไปก็จบเกม
ลูกนี้
เป็นทีมวุ่นวายฟิล์มก็เอาชนะทีมลูกหวายไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต
ลูกออกข้างสนามไป และก็เป็นอันว่า